ไปดู quest board หน่อย ไปดู quest board หน่อย มีอะไรสนุกสนานให้เราทำอีกบ้างเนาะ นี่นะครับผม quest board ใหม่เนาะ reset ทุกวันจันทร์นะครับ อะไรเนี่ย bone อ๋อกระดูกหนึ่งร้อยชิ้น อันนี้ต้องการ wood ไม้ keep wood โรบินไม้หนึ่งพันน่ะ โอ้เยอะนะ อืม เอานี้ก่อนดีกว่า บรรลักษ์นะครับผม ต้องการกระดูกนะครับ หนึ่งร้อยเนาะ อ่า จัดไป accept นะครับ quest ก็จะมาขึ้นตรงนี้ เพื่อ อ๋อ ต้องเก็บด้วยนะ ต้องเก็บกระดูกหนึ่งร้อยอ๋อ แล้วก็ drop box at อ๋อ ต้องเอาไปใส่ไว้ในกล่อง เดี๋ยวไปดูก่อนนี่มันอยู่ตรงไหน นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เล่นตามมานะครับ quest ของบรรลักษ์นะครับ ไหนวะ อ๋อ นี่ไง นี่นะครับ กล่อง กล่องอยู่นี่ อ๋อ โอเค อืม นี่นะครับ อืม อืม หนึ่งร้อยอัน เสร็จไปแล้ว แต่ต้องเก็บมาดิ <laughs> หนึ่งร้อยอัน ไม่เป็นไร ไปเก็บที่เกาะนี่ดีกว่า ไปขุดกระดูกก่อน ขุดฟอสซิล <laughs> ปรากฏว่า โอ้ย คุณนึกว่าไม่มี อ่า มันนับไหม ไม่ใช่ อ่า สี่ อ๋อ นับหมดนะครับ ทุกฟอสซิล สอง เนี่ย ขุดไปเรื่อยๆ อืม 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 เคลียร์ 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 อืม อืม มีไหม ไม่มีแล้วเนาะ คือตรงลานตรงเนี้ย มันจะ spawn ใหม่ทุกๆวันนะครับ ก็สบายหน่อย เขาให้เวลากี่วันเนี่ย เจ็ดวันก็พอได้อยู่นะ อืม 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 โอเค เหลือหินไว้บ้างอย่าขุดมันหมด อ่ะ นี่กบซะ อันนี้ไม่ใช้ ตรงอื่นล่ะ ไม่มี หึ โอ้ งั้นเดี๋ยวไปเอาที่ร่อนทองมาก่อน มันจะนับไหมเนี่ย ต้องลองดูเนาะ ไปที่ฟาร์ม เพราะว่าร่อนทองก็มีโอกาสได้กระดูกนะครับ ได้ฟอสซิลอยู่ ทุกอย่างอะ ตกปลาก็มีโอกาสได้ ไม่เอา นี่นะ อ่า ไม่เกี่ยวนะครับ ถึงทำลายถึงขายไปก็ไม่เกี่ยวนะ เพราะเราเก็บได้แล้วไง ยังอยู่ไหมวะ อ๋อ ยังอยู่ อ่า ร่อนแร่ ร่อนแร่ ได้ไหม ได้ว่ะ หางนะครับ ใครที่กำลังหาฟอสซิลอยู่เนาะ quest ของนักสำรวจนะครับ มาร่อนแร่แถวนี้ได้ ตรงนี้ก็มี อ่า กดคลิกซ้ายเฉยๆนี่แหละครับ มาร่อนแร่ก็ได้แร่ไป <laughs> มันนับไหมวะ อ๋อ นับหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหางส่วนอะไร เป็นกระดูกทั้งหมดอะ นับทั้งหมดเลย เออ อืม อืม ไปหากระดูก ลบน้อย ลบน้อย ไปหากระดูกต้องไปตีตัวที่มันอยู่ในลาวา ทุบไปหัวแตก แม่งชอบหลบอยู่ในน้ำลาวาแล้วพ่น พ่นลูกไฟใส่เรา มา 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 มาสิ เข้ามาสิ อืม ต้องท่านี้ใช่ไหม นี่ ตัวเนี้ยแสบ อืม นี่ครับก็จะได้กระดูกมา ลายตัวนี้แหละ ไหนไหนไหน อยากเจอ อยากเจอ ลามนี่ไม่สนใจครับ ไม่กลัวแล้ว อืม อืม โธ่ อืม ไปชั้นต่อไป ไม่มีอะไร กี่อันแล้ววะ ยี่สิบ อืม ถ้า เดี๋ยว น่าจะได้อีกสักรอบ หรือแค่นี้ก่อนดีวะ เดี๋ยวลองเดินดูหน่อย มีไหมมีไหมไอตัวที่มุดลาวายิงไฟใส่เราอะ แหมพอทีอย่างนี้ไม่ค่อยเจอนะ พอตอนไม่อยากเจอนี่เจอจัง เจอจัง คงไม่มีแล้วล่ะ กลับดีกว่า อืม quest นี้นัดลงเหมืองชั้นที่มีกระดูกสามวันถึงจะเสร็จ หาตัวมุดลาวาไม่ทันกิน <laughs> ครับผมครับผมขอบคุณมากครับคุณนัท ของอันตรายเก็บไปก่อน <laughs> ผมเคยนะ ปลูกปลูกผักอยู่อะ กดผิดกดวางระเบิดข้างแปลงเฉยเลย โอ้โห โคตรเซ็ง ตูมเดียวนี่หายหมดเลยครับ ที่เราปลูกมา พรุ่งนี้แล้วสินะ ฟาเบอร์แดน วางระเบิดไปแล้ว ยืนมองอึ้งๆ แบบว่าขอรับ damage แทนผักได้ <laughs> ประมาณนั้นนะ แต่ไม่ทันแล้วไง ไม่ใช่ระเบิดดำด้วยนะ ระเบิดแดงลูกใหญ่อะ คือหมดเลยทั้งแปลงครับ <laughs> เป็นการเรียนรู้ที่ที่ดีนะครับ ค่าการเรียนรู้ที่แพงพอสมควร อ่า เรามาดูราคาไวน์กันดีกว่า นี่นะครับ ยังไงผมก็ยังเชียร์ Ancient Fruit Wine นะครับผม สองพันสามร้อยสิบ จี นะ ดูตัวอื่นสิ ห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยแปดสิบแปด ประมาณเนี้ย โอ้ แต่ไวน์ตัวนี้นี่แบบสุดๆอะ นะ ขายรอบละ สี่ร้อย ขวดนี่บอกเลยได้เกือบ M อะ <laughs> โอเค นะครับ เชียร์นะครับ เชียร์ Ancient Fruit Wine เนาะ ของก็ดีจริงๆ นี่คือไม่ได้บ่มนะ แบบพอมันหมักเป็นปุ๊บก็คือเอามาขายเลยนะ ไม่ได้บ่ม ถ้าบ่มละมันจะอัพราคาขึ้นไปมากกว่านี้อีก กระดูก กระดูก น่าจะชั้น ชั้น แปดสิบหรือเปล่า ลองดูสิ เจอแต่พวกนี้ อย่า อย่า อืม ชั้นน้ำแข็งสี่สิบ ขอบคุณมากครับคุณนัท ลองไปดู ชั้นน้ำแข็ง กระตกไปก่อนเลย พอจัดของอยู่เรื่อยๆ สี่สิบไป ยูฮู อืม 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 จัดของแป๊บ อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ คุณกระดูก ลองไปสี่สิบห้าเลยดีกว่า เจ็ดสิบห้าแล้วกัน อ่า ชั้นนี้ละมั้ง นี่ไง ดีเพื่อน อืม ทักทายด้วย ค้อน <laughs> อืม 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 ตัวละทีพอ อย่าไปตีมันเยอะ ไหนไหนไหน อืม อืม มนุษย์พลังกาแฟ อืม อ๋อ มา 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 อืม มีอีกไหม ไม่มีแล้วสินะ อยู่ไหน อยู่ไหน แปลกไหม เวลาเราอยากจะเจอมอนเนี่ย ไม่ค่อยอยาก ไม่ ไม่ค่อยเจอหรอก เวลาไม่อยากเจอนี่จะเจอ เจอ เจอ อ่ะ อืม อืม หาย ไปไหนกันหมดนะ อ๋อ อยู่นี่ไง ไม่ต้องแอบ ไม่ต้องแอบ เพราะความไม่ประมาท ส่วนดาบนี่ก็ ถามไป โอเค ไม่มีแล้วสินะ ไหนๆก็มาแล้ว อย่าให้เสียเที่ยว อืม เจอก็เก็บไปนะครับ อย่าปล่อยผ่าน โดนเกมแกล้ง มันรู้ทัน <laughs> ใช่ใช่ใช่ ไม่เป็นไร เราก็หาไปเรื่อย ไหนไหนไหน ไม่มีก็ระเบิด อืม นี่ไง อืม อืม กวาดให้เรียบ อยู่ไหน อยู่ไหน จึ๊บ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  มาหามอนเลยเนี่ย <laughs> ต้องระเบิดแล้วล่ะ อืม มนุษย์พลังกาแฟ <laughs> มิติใหม่แห่งการลงเหมืองที่ขุดหินคืออะไรไม่รู้จัก เพื่อความรวดเร็วครับผม ต้องทำเวลานิดนึง โอ้โห ไม่เจอ ไม่เป็นไร หาต่อไป <coughs> อ่ะ อืม อืม เรามาฟาร์มมอนนะครับ <laughs> ต้องทำเวลานิดนึง ไม่มี โอเค ชุบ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  อ่า อยู่นี่ อยู่นี่ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องหลบ ได้ตายกันทุกคน อืม อ๋อ อยู่นั่น อันนี้ล่ะ และเราก็หากันจน อ่า น่าจะได้แล้วล่ะ อืม เรียบร้อย ขอบคุณคุณนัทครับผม <laughs> กลับบ้านดีกว่า เพนนีรออยู่ <laughs> อ่ะ รับเงินก่อน โอ้ สามพันห้าเยอะอยู่นะ อ่า โอ้โห อะไรนักวะเนี่ย เพียบเลย <laughs> เสียเวลารดน้ำลงเหมืองเนาะ อ่า โอเค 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 แต่ลองดูครับผม อ่า ลองเปิดใจดูเนาะ มันก็ไม่เสียเวลาสักเท่าไหร่หรอก เราแค่คุยแล้วก็ยังไงอะ ลองไปดู เออ อะไรที่เขาชอบก็ลองเอาไปฝากฝากเขาว่า เราให้เขาใช่ไหมล่ะ เราให้ความหวังดีต่อเขา เขาก็จะให้ความหวังดีกลับคืนมา ลองดูครับ ลองดู ลองเปิดใจดูเนาะ อืม ถึงจะเป็นแค่เกมก็เหอะ ลองฝึกดูเนาะ จดหมายจาก นี่ไง จดหมายจากบรรณารักษ์นะครับผมที่เราทำ quest ให้เขาเนาะ อ่ Bone meal อ่าลองดูลองดู อยู่ไหนวะ New Crafting นะครับผม อันนี้ไงใช้อะไรบ้างเนี่ย กระดูกสิบ ดินเหนียวสาม จัดไป กระดูกสิบ ดินเหนียวสาม ดูสิ นี่ Fertilizer อ๋อ เอากระดูกมาทำเป็นปุ๋ย ลองดู อยากจะบอกว่าไม่มีที่วางแล้วเหมือนกัน <laughs> อ่ะ วางวางไป ใช้กระดูกเท่าไหร่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอากระดูกมาก่อน อืม อืม กระดูกสามอ๋อ โอเค กระดูกสามหรือห้านี่แหละ ที่มันให้อะไรเรา เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ๋อ นี่ไง มันได้อะไรเนี่ย อ๋อ ได้ปุ๋ยใส่ไม้ใหญ่ เออ ก็ดี ดีทั้งนั้นนะ <laughs> นี่นะครับ ของ quest ที่ได้จากบรรลักษ์เนาะ ที่ป่นกระดูก <laughs> ได้เป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยใส่ไม้ใหญ่ เร่งไม้ใหญ่ให้โตนะครับ อ่า ใช้กระดูกห้าอัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลองใส่ที่ห้าอันใช่ไหม อ่า ใช่ ใช้กระดูกห้าอันนะครับ เผาได้เป็นปุ๋ยใส่ไม้ใหญ่ห้าอัน อ่า เอาแค่เปิดเรือไปเกาะให้ได้ก่อนค่ะตอนนี้ <laughs> ครับผมก็หลังจากที่ทำ quest community นะครับผมจบ แล้วก็รู้สึกวันรุ่งขึ้นอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวลุงวิลลี่ก็จะมาตามนะครับ ถ้าอัพ patch เป็น หนึ่งจุดห้า แล้วเนาะ ลุงวิลลี่ก็จะมาตามเองนะครับ ไปซ่อม ส่วนวิธีการอะไรพวกนี้ผมทำเป็นไฮไลท์ไว้แล้วนะครับ ไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับผมมีละเอียดละเอียดอยู่ ถ้าถ้าดูแล้วไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็มาถามเพิ่มได้ครับผม โอเค เดี๋ยว อืม โอเค เนี่ยครับ ตู้เย็นอีกตู้หนึ่งก็ได้จาก quest บอร์ดใหม่นี่นะครับ ช่วยชาวเมือง รู้สึกจะช่วยเชฟมั้ง เขาก็ให้มานะครับ ตู้เย็นตู้เล็ก มินิ มินิ <laughs> โอเค โอ้ เที่ยงคืนละ โอเค ไม่มีอะไร พี แอร์ ก็เรียบร้อย เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ แต่คนแคะละ โอเค นอนดีฝ่า <laughs> ไม่ได้ขายอะไรเนาะ ก็ยังตกอยู่อีก โอ้โห สุดๆเลย โอเคครับผม สำหรับการ stream สดในค่ำคืนนี้ของเกม Stardew Valley นะครับ ก็ได้เวลาแล้วเนาะ stream กันมา สอง ชั่วโมง เกือบ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่แวะเวียนเข้ามารับชมเข้ามาพูดคุยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการ stream สดในตอนกลางวันพรุ่งนี้นะครับ ประมาณ บ่ายๆเที่ยงๆบ่ายๆอะครับผม แล้วเจอกันครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ